เดือดพล่านสั่นสะท้าน คุยกับนักวิชาการประหลาด อีกแล้ว คือมึงไม่มีคนปกติเลยเหรอวะแถวเนี้ย คุณและไพมอนพบกับนักวิชาการท่าทางแปลกๆบริเวณกำแพงป้องกันทรายทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของป่าฝน ดูเหมือนเธอจะประทับใจในตัวพวกคุณมากเลยอะมึงรู้จักกูทำไมอยู่ๆประทับใจในตัวกู อ่ะโอเคจริงๆอีเวนต์มันก็ เอ้ยไม่ใช่ต้อง เอฟ ห้า สิ ก็จะจะจะหมดแล้วแหละไม่ใช่อะไรหรอกเลยมาปั่นก่อน เอ่อ Hajanad เอ๊ะคนนี้คุ้นๆ <laughs> สำเร็จแล้ว ที่เหลือก็แค่จ้างกลุ่มทหารรับจ้างให้ลองใช้ดู และพยายามบรรลุความสามารถในการต่อสู้ขั้นพื้นฐานภายในเวลาสิบวัน ทันทีที่ได้รับรายงานจากแนวหน้าฉันก็จะโน้มน้าวอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วก็ของงบประมาณเพิ่มได้สำเร็จจากนั้นฉันก็ จะพิสูจน์ให้สถาบันได้เห็นว่านี่แหละน้ำยา potion เล่นแร่แปรธาตุที่ยอดเยี่ยมที่สุด เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมเขาถึงยืนยิ้มเซ่อซ่าให้ทะเลทรายอยู่ที่นี่คนเดียวอ่ะ ไหนจะพูดถึงทหารรับจ้างกับความสามารถการต่อสู้อะไรนั่นอีก ฟังดูเหมือนคำพูดของพวกคลั่งการต่อสู้เลยอ่ะไม่ก็นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องโฮอินเคียวมะ มึงดูสไตล์เกตมากไปปะเนี่ยซิเดนพวกเราจะทำไงดีล่ะหรือว่าเราทำได้ดีอยู่ให้ห่างๆเธอหน่อยดีไหมอ่ะ คุ้นๆวะเคยเจอกันมาก่อนป่ะเนี่ยอีเวนต์นี้จริงๆก็อีเวนต์ rerun นะ พอได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกคุ้นๆหน้าอยู่นะเคยเจอเขามาก่อนปะเนี่ย อ๋อฉันนึกออกแล้ว คนที่พวกเราเคยเจอที่ริมผาในป่าฝนเมื่อตอนโน้นนี่นะตอนโน้นที่ว่านี่คือ patch อะไรก็จำไม่ได้แล้วอ่ะชื่อว่า อะไรนะ นักเล่นแร่แปรธาตุ potion ระเบิดจอมประหลาดเป็นญาติกับเอ็ดเวิร์ดเอลลิกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยถ้าควรจะเป็นคนตั้งฉายาแบบนี้จะถูกซิเหมือนว่าจะชื่อ Hajanad นะ อือหือ มีคนกำลังแอบพูดถึงฉันอยู่งั้นเหรอ อ้าวพวกพวกเธอนี่เอง คนต่างแดนผมสีบลอนด์แล้วก็ หน่วยผู้ช่วยอัจฉริยะสีขาวบินได้น่ะ นึกไม่ถึงเลยนะว่าจะได้เจอกันที่เนี่ย ช่วงนี้ Hajanad สบายดีไหม สบายดีอยู่แล้วสบายดีสุดๆเลยล่ะ ต้องขอบใจพวกเธอมากเลยนะฉันเผยแพร่บทความเรื่องผลการวิจัยผลึกยาหลอมละลายออกไปเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นถึงความยอดเยี่ยมของมันแล้วล่ะ แถมยังได้รับข้อความสนใจจากกลุ่มภาคีสามสิบด้วยนะ อาจารย์ที่ปรึกษาคนเดิม ไม่ฆ่าฉันเลยสักนิดอ่ะ ทั้งยังไม่ใช่คนที่มีความสามารถอะไรบทความนั่นของฉันมีคุณค่ายิ่งกว่าของเขาและนักเรียนทุกคนของเขาซะอีก เพราะงั้นฉันก็เลยเตะเข้าไปเรียบร้อย เอ่อ คืออารมณ์แบบว่า กูไม่ได้ลาออกจากมหาลัยแต่กูเตะมหาลัยออกไปเงี้ย อาจารย์ที่ปรึกษาคนใหม่ให้ความสำคัญกับงานวิจัยของฉันมาก ทั้งยังช่วยฉันสร้างโครงการเฉพาะขึ้นมา แล้วก็อนุมัติงบประมาณให้เยอะเลยด้วย พอดีเลย ถ้าพวกเธอว่างแล้วก็ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ถ้าพวกเธอช่วยฉันทดสอบน้ำยาเดือดสถานสำเร็จแล้วก็ ฉันจะยกงบประมาณที่วางไว้ก่อนหน้านี้ให้พวกเธอทั้งหมดเลย ถือซะว่าเป็นการขอบคุณพวกเธอเพิ่มเติมแล้วกัน รวมๆแล้วก็เท่ากับเงินเดือนโมราสำหรับ ห้าสิบ คน ค่าตอบแทนเท่านี้อื้อซ่าพอไหมล่ะ โมราสำหรับห้าสิบคนแหละเย็ดแม่ งั้นก็เท่ากับว่าทำงานหนึ่งวันก็สบายไปอีกนานเลยอะดิ ฉันว่ามันคุ้มมากเลยนะ ซี เอ็น เรื่องเงินเงินทองทอง เอ้ย เรื่องดีๆแบบเนี้ยไม่ได้มีมาบ่อยๆซะด้วยนะ กูไม่ได้สนเงิน กูมีอยู่ สามสิบแปด ล้าน ทั้งที่กูเพิ่งจะอัพตัวละครใหม่ไปสี่ตัว แต่ว่ากูสน Primogem อืม ก็ทีนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะ มันมี Primogem อะ ได้สิ ในเมื่อพวกเธอกระตือรือร้นกันขนาดนี้ งั้นฉันเข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน ก่อนหน้านี้ตอนที่ฉันทดสอบผลึกยาหลอมละลายที่เกรสเรดแซน ฉันพบว่ามันมีข้อเสียเรื่องอุณหภูมิของยาอยู่ หากอากาศร้อนอบอ้าว ผลลัพธ์การระเบิดของผลึกยาจะไม่ถึงเป้า เพราะงั้นฉันเลยละลายน้ำยา potion บางส่วนเข้ากับของเหลวสื่อกลางที่มีความเสถียร แล้วก็แยกเก็บจากผลึกยาที่มีจุดหลอมเหลวค่อนข้างสูง พอถึงเวลาจะใช้ค่อยผสมทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน เพื่อเพิ่มแรงดันภายในตัวภาชนะ หลังจากที่ผลึกยาระเบิดในของเหลวเดือดพล่านที่เป็นสื่อกลาง ประสิทธิภาพของมันจะยิ่งสูงยิ่งขึ้น และปฏิกิริยาระเบิดพล่านสั่นสะท้านก็เสถียรขึ้นด้วย เพราะงั้นอุปกรณ์ตัวใหม่จึงเปลี่ยนชื่อเป็นอุปกรณ์เดือดสะท้าน พอเป็นแบบนี้แล้ว ต่อให้ต้องนั่งอยู่ข้าง Flaming Flower ทั้งวัน ก็ยังใช้น้ำยา potion เล่นแร่แปรธาตุช่วยในการต่อสู้ได้ตามปกติ ความน่าเชื่อถือของอุปกรณ์ทั้งชุดเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยล่ะ นอกจากนี้ฉันยังเพิ่มฟังก์ชันการตั้งเวลาทำงานและการบันทึกให้กับอุปกรณ์ด้วย หลังจากเข้าสู่การต่อสู้ อุปกรณ์เดือดสะท้านจะเกิดปฏิกิริยาโดยอัตโนมัติ พร้อมทั้งบันทึกข้อมูลการต่อสู้เอาไว้ ใช้งานง่ายยิ่งขึ้นสุดๆเลยล่ะ อ่า งงนิดหน่อยแต่ไม่เข้าใจมากๆ สรุปว่าเป็นอุปกรณ์สนับสนุนที่ทั้งสะดวกและก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยสินะ พวกเราแค่พกมันไปกระทืบพวก monster ก็พอใช่ไหมอ่ะ แบบนี้ง่ายกว่านะ ใช่แล้วล่ะ Hajanad ดูจริงจังมากเลย อธิบายให้มือสมัครเล่นอย่างพวกเราฟังละเอียดเชียว ขนาดฉันฟังแล้วยังเกือบจะ get เลยอ่ะ คือไม่ get แหละ อ่าใช่ ถ้าเป็นนักวิชาการที่นิสัยไม่ดี ก็คงจะพูดทำนองแค่ว่า อ่า ได้แก้ไขปัญหาของอุปกรณ์ที่รู้อยู่แล้วบางส่วนแบบขอไปทีอะมั้ง ก็ เอาเป็นว่าทำงานและบันทึกอัตโนมัติได้สินะ ส่วนรายละเอียดหลักการเนี่ยไม่ต้องรู้ละเอียดนะก็ได้กูมาเล่นเอา Primogem กูเป็นลิงแค่นั้นแหละ โอเค งั้นพวกเรามาช่วย Hajanad ทดสอบประสิทธิภาพของอุปกรณ์เครื่องนี้อย่างที่เคยทำกันเถอะ นี่เป็นงานที่พวกเราคุ้นเคยกันดี ต่อสู้สบายๆแล้วก็ได้รับโมล่าก้อนโตไม่พอนะ ยังเป็นการช่วยงาน Hajanad อีกด้วย ทุกคน win-win กันไปเลย เป็นการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพจริงๆ ทำงานกับพวกเธอดีกว่าร่วมงานกับทหารรับจ้างผู้นั้นเป็นไหนๆเลย ฉันหาสถานที่สำหรับทดลองเอาไว้แล้ว มีดันเจียนอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ยิงก็อยู่ไม่ห่างไปไม่กี่เมตร สองสามเมตร พวกเธอไปลองดูกันเถอะ ฉันจะรอฟังผลจากพวกเธออยู่ที่นี่นะ ในวิวัฒนาการของส่วนผสม นักเดินทางจะต้องทำการท้าทายต่อเนื่องกันสามรอบ โดยในแต่ละรอบจะต้องกำจัดศัตรูที่ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องในเวลาที่กำหนดเพื่อรับคะแนน ซึ่งระหว่างรอบการต่อสู้จะสามารถเปลี่ยนการตั้งค่าทีม เพื่อเปลี่ยนตัวละครเข้าสนามไปรับมือกับศัตรูที่แตกต่างกันไป หลังจบการท้าทายจะได้รับตราสัญลักษณ์การทดลองระดับที่สอดคล้องกับคะแนนการทดลอง ในระหว่างการท้าทายอุปกรณ์เดือดสถานจะเปิดทำงานโดยอัตโนมัติในทุก ยี่สิบ วินาที และเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ยาที่แฝงเร้นอยู่ หนึ่งถึงสี่ ชนิด โดยเอฟเฟกต์ยาที่แฝงเร้นจะมอบ buff การต่อสู้ที่แข็งแกร่งตลอดช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งการต่อสู้ในแต่ละรอบจะมีเอฟเฟกต์ยาที่แฝงเร้นแตกต่างกันไป การใช้งานเอฟเฟกต์ยาเหล่านี้อย่างถูกต้องจะทำให้สามารถต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ก็คือให้กูเข้าไปกระทืบมอนแล้วมันก็ตายแล้วกูก็ได้เพชรแค่นั้นแหละ กูเป็นลิง อุปกรณ์เดือดสถานคราวนี้เป็นอุปกรณ์รุ่นใหม่ที่ทรงประสิทธิภาพมาก มันสามารถรองรับการใช้งานที่หนักหน่วงและยังมีฟังก์ชันบันทึกในตัวด้วย เป็นไง เธอคิดว่าไงบ้าง อืม ก็ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน มันยอดเยี่ยมมากจริงๆนะ ถึงแม้กูจะยังไม่ได้เข้าไปลองเลยแต่มาเก็บได้หรอก ใช่ไหมล่ะ <laughs> ว่าเธอรายงานผลอย่างเป็นทางการกับฉันแล้ว ฉันก็ต้องเขียนรายงานส่วนสุดท้ายอีกนิดหน่อยก็เสร็จละ อาจารย์ที่ปรึกษาจะต้องตะลึงอย่างแน่นอน อ่า จริงมันน่าจะปลดถึงวันท้ายแล้วไหม อ๋อ บทส่งท้ายก็คือ เราต้องเล่นก่อนเนาะ โอ้ยมันมีแค่นี้เอง ชิล อ่ะ มา เดี๋ยวเล่นมาราธอนไปแล้วกัน ไหนๆก็รอจนถึงตอนที่มันปลดครบแล้ว เสียงสะท้อนของสายฟ้าและพืชพันธุ์ มอนก็มีพวกเห็ดปี มีฮิลเชลสุดเท่ด้วย แล้วก็มีเอเลไมต์กับพวกโจร ฟาตุย คูณสี่ไป โบนัสเสียหายธาตุไม้ สายฟ้า เพิ่ม อี อาร์ แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ อ๋อ อันนี้เหมือนจะเน้นเรื่องการทำปฏิกิริยาระหว่างสายฟ้ากับไม้เว้ย ส่วนชั้นสองก็จะเป็นสายฟ้าน้ำชำนาญธาตุ แล้วก็เวลาเลือดลดเพิ่มชำนาญ ชั้นสามจะเป็นเพิ่มโจมตี แล้วก็ลด defense ถ้าเกิดทำการกระจาย โจมตีปกติชาร์จโจมตี buff เพิ่ม แล้วก็ อี อาร์ เพิ่ม มันไม่น่าจะมีอะไรให้เราเลือกใช่ไหม ผมน่าจะเลือกไม่ได้ ดังนั้นผมต้องจัดทีมทุกชั้นเลยอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ มีพี่แต้มให้ลองด้วยฮะ แต่ว่าไม่เล่น เพราะผมลองแล้วผมงง เดี๋ยวค่อยไปศึกษาตอนที่คิดจะกดพี่แกแล้วกัน ก็ อืม ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเอาทีมอะไรไปเล่นดีแค่นั้นแหละ แต่มันมีบัฟสายฟ้าใช่ไหม งั้นก็ เอางี้แล้วกัน คิดอะไรเยอะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับทีมลงอบิทที่ผมใช้ประจำไหม ว่าแต่ทำไมมันถึงต้องจัดทีมทุกรอบ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกัน อ่ะ ดูไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
逃げ道はありま
ก็ แน่สิเฮีย ซี หก ทั้งทีม พูดมาได้แหม
かかれ。やっ。
อ่ะ
痛がっちゃ嫌よ。どの目が出るかしら。
ออกมาให้ฆ่าไปเรื่อยๆเหรอ
せふっ
เอา เดี๋ยวนะ
とやった
พี่ แล้วพี่ให้เวลาผมตั้งสองนาทีอ่ะ
せ
ผมว่าไม่ได้แล้ว งั้นเดี๋ยวเล่นอันเดียวแล้วตัดคลิปเลยแล้วกันเพราะว่าถ้างั้นนาน
律令呪言律令裁きの雷。
นาน มันไม่ได้สู้แบบว่าฆ่ามอนให้หมดเว้ย
糸よ、
แต่ว่ามันให้เวลาเรามาเยอะมาก
考察せよ。
แบบเยอะเลยอ่ะ
やっせ
อืม
急がなくてもいいのよ。
ผม ผมก็ไม่รู้จะบรรยายการต่อสู้ยังไงเหมือนกัน เพราะว่ามันก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น ยิงมอนตัวเล็ก
直律令呪言。
ๆ เอาว่าเดี๋ยวเล่นรอบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปอ่านบทส่งท้ายเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวรอบอื่นผมค่อยไปเล่นนอกรอบอ่ะ เพราะว่าอย่างนี้ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น
終わりね。
มันให้เวลาเรามาตั้งรอบละสองนาทีอ่ะ กว่าจะเล่นจบก็นานนิดนึง อืม อ่ะ
痛がっちゃ嫌よ。た、ダメ。直
ก็วนรู้ไปใครตีวะ
呪言。見切りました。
เด็กดื้อบอกเธอใส่ฉันมาทำไมเนี่ย เอาก็ใส่มาแกล้งไง ก็เธอดื้อก็ใส่มาแกล้ง ไม่ต้องออกมาหรอก ยืนดูเขาสู้กันไปนั่นแหละ
律令直律令裁きの雷。
ผมว่า ผมว่าเด็กดื้อมันงอนผมอะ ดูดิ
かかれ。
เล่นแล้วเล่นสามตัว ไรเดนนี่ยังดีนะ ยังเอามากด E บ้าง แต่ที่เหลือเด็กดื้อคือแบบ
糸よ、考察せよ。
ใส่มาทำไม ก็มันไม่มีมอนใหญ่ไงเธอแหม
捕まえた。
ไม่มีมอนใหญ่ให้เล่นอ่ะทำไงอ่ะ
見切りました。
คือมันไม่มีมอนใหญ่ที่คุ้มค่ากับการระเบิดพลังเด็กดื้อเลยอะเด็ก
と、有限なる来
โทษเราได้ไหมอ่ะ
呪言。
อ่ะ
捕まえた。
เนี่ย มันก็คือลิงอ่ะ แล้วก็ใช้ตัวซ้ำได้ด้วยนะประเด็นอ่ะ แต่ว่าอันนี้มัน buff สายฟ้ากับน้ำ อืม แต่ว่าสายฟ้ากับน้ำมันเล่น Electro Charge มันไม่มันนะ ทำไมเขาถึงมี buff ชำนาญธาตุมาให้วะ ทั้งที่ Electro Charge มันไม่ค่อยได้ผลจากชำนาญธาตุ แปลก ก็ก็ทีมเดิมเอาเด็กดื้อไปแกงเหมือนเดิม เด็กดื้อบอกอีกแล้วเหรอ เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ เอาก็เธอไม่คลิ
直、
ทำคีให้เจ็ดสิบเปอร์แปดสิบเปอร์ยังไม่ค่อยจะคี
律令。かかれ。
อืม
どの目が出るかしら。
เดี๋ยวอีกสามอันที่เหลือผมไม่อัดคลิปนะ
捕まえた。
เพราะว่ามัน มันคงจะน่าเบื่อเลยแหละ ถ้าผมเล่นอย่างเงี้ย อืม
痛がっちゃ嫌よ。やっ。
ผมก็ไม่รู้จะเล่นยังไงให้มัน challenge ตัวเองอะเกมนี้มันยังไม่มีระบบลดกลุ่มดาวไง
直、律令、呪言。裁きの雷。
จริงๆผมส่งแบบสอบถามไปทุกรอบเลยนะ แบบว่าเออผมอยากได้ระบบลดกลุ่มดาวอะไรเงี้ย คือไม่ได้ว่าจะขิงว่าแบบเอ้ยเล่น ซี หก เบื่อแล้วอยากลดกลุ่มดาวมาเล่นเหมือนกับผู้เล่นทั่วไป แบบสายฟรีบ้างอะไรเงี้ย คือไม่ได้จะกวนตีนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าพูดก็พูดเถอะ ไอ้ระบบเปิดปิดกลุ่มดาวอย่างเช่นแบบว่า สมมุติเรามีกลุ่มดาวถึง C สาม สี่ ห้า หก อะไรอย่างนี้แล้วอ่ะ
痛がっちゃ嫌。
เราสามารถปิดกลุ่มดาวที่เรามีอยู่แล้วได้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบเปิดใหม่ปิดใหม่ได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย
糸よ、工作せよ。
จริงๆอ่ะผมมองว่ามันเป็นระบบที่ควรจะมีมากเลยนะ เพราะว่า
直、
คุณดูอย่างแบบ
律令、呪言。
ในเคสที่คนกลุ่มไทยเขามักจะมีปัญหากันอย่างเช่นเอ่อเบนเนต ซี หก อย่างเงี้ย
捕まえた。
ผมมองว่าการที่เราสามารถลดกลุ่มดาวได้ เป็นเรื่องที่ดีนะ
粉々よ。
เพราะว่า
そう。
ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วพวกสายผู้เล่นที่เขาแบบรู้กันดีว่า
決闘せよ。
เบนเนต เขาเล่นใน Abyss กันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
その程度。直、
เขาจะรู้กันว่า
律令、
ซี หก เบนเนตอ่ะไม่ได้ทำให้คนลง
見切りました。
Abyss เดือดร้อนเว้ย ผมพูดเลยนะ อันนี้ผมพูดเลยนะเผื่อใครที่ดูคลิปผมแล้วไม่รู้อ่ะ คนที่ลง Abyss เป็นประจำเนี่ยจะรู้ว่า
どの目が出る？
เบนเนตที่ปลด ซี หก เนี่ย
やっ。
ไม่ส่งผลกระทบเดือดร้อนใดๆทั้งสิ้นต่อทีมที่เขานิยมในการลง Abyss กัน ไม่ว่าจะเป็นเนชั่น
呪言。
หรือทีมอายากะ หรือทีมไหนใดก็ตามเนี่ย
粉々よ。
มันแทบจะไม่มีทีมไหนที่เดือดร้อนต่อเบนเนต ซีหก
律令。
เลย ยกเว้นแต่ว่าคุณจะเล่นเป็นเชิงแบบว่า
直。
เอ่อ
来光意図美しきかな。
จะว่าไงดีอะทีมอีล่าอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยมีคนเล่นกันแล้วเนาะ
捕まえた。痛がっちゃ嫌。
เพราะว่า Abyss มันไม่ค่อยเอื้อต่อกายภาพ เท่าไหร่ ในขณะที่ทีมอายากะเนี่ย บางคนอาจจะมองว่าก็นี่ไงเล่นอายากะเล่นเซนเฮอร์เบนเน็ตผมจะบอกว่าทีมที่ลง Abyss จริงๆโดยใช้อายากะน่ะ มัน ใช้เป็นทีม perma freeze แทนก็คือเป็นอายากะบวก เอ่ อ คาซึฮะ โคโคมิ เซินเฮอร์ หรือไม่ก็แบบเย่หลานอะไรเงี้ย อาจจะใส่เป็นสองน้ำแข็งสองน้ำไป หรือไม่ก็
かかれ。
สองน้ำแข็งหนึ่งน้ำหนึ่งลม อะไรแบบเนี้ย เออเขาจะเล่นในประมาณนั้น เพราะงั้นก็คือจะไม่มีเบนเน็ตในทีมนั้นเลย
糸よ、工作せよ。
เพราะงั้น ในบรรดาทีมที่ต้องใช้อาศัยแบบเป็นตัวตีประชิด
やっ
แล้ว
と。
ต้องใช้การโจมตีปกติ แล้วถ้าเกิดเอาไปเล่นกับเบนเน็ต ซี หก แล้วมันจะเดือดร้อนเนี่ย คุณก็จะนึกถึงอายากะเป็นอันดับแรกแต่คนที่เล่นอายากะลง
直。
Abyss จะรู้เลยว่าอย่างที่ผมบอกไป
裁きの雷。
เขาไม่ใช้กันแล้วเบนเน็ตอ่ะ
かかれ。
เขาจะไปเล่น Permafreeze แทน ในขณะที่ถ้าคุณจะเล่นเป็นทีม Reverse Melt แบบให้อายากะ ulti แรงๆอะไรเงี้ยกรณีที่คนมี C เยอะๆ แล้วซากุระฟูกิมันแรงมาก ผมก็จะบอกเลยว่า เขาจะชอบเล่นกันประมาณแบบ
かかれ。
กด ulti แล้วให้อายากะตีเป็นไฟเพื่อแปะไฟ แล้วให้ ulti มันไหลไปเรื่อยๆ
呪言、律令、
ซึ่งทีมนี้เหมาะกับการใช้กับมอนตัวใหญ่
見切りました。
เขาก็จะเล่นเป็นประมาณแบบ เอ่อคาซึฮะ เบนเน็ต
痛がっちゃい。
เซนเฮอร์ แล้วก็อายากะ ซึ่งทีมนี้คุณจะเห็นเลยว่ามันไม่มีตัวแปะไฟให้
糸よ、工作。
ถ้าคุณอยากจะแปะไฟตาม ulti ที่มันเป็นพายุหิมะไปเนี่ย ก็คือต้องให้อายากะตีเป็นไฟนั่นแหละถูกแล้ว
よっ。
ผมก็เล่นอย่างนี้อยู่นะ คุณไปลองดูพวกวานในกลุ่มไทยบางคนที่เขาชอบทำคลิปมาขิงกันก็ได้
呪言、直。
มันจะมีอยู่สองสามคนน่ะ เออ นั่นแหละ เขาจะเห็นอยู่ว่ามีอยู่คนหนึ่งตอนที่เขาทำคลิปอายากะ เขาก็เล่นอย่างนี้นะ ก็คือ
有限なる来
ให้เคลือบไฟแล้วก็เอาอายากะตีตาม ulti ไป เออ มันก็จะเป็นการแปะไฟไปในตัว ulti ก็จะแรงครับ แต่ว่าถ้าอายากะ ซี หก แล้วหวังพึ่งพลังชาร์จตี อันนั้นก็ อันนั้นก็จะเจ็บหน่อย เพราะว่า ชาร์จตีเป็นไฟ ประมาณนั้น
裁きの雷、律令、直、呪言。
อ่ะ ไหนๆก็หาเรื่องชวนคุยแล้ว เพราะไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับ
捕まえた。
การต่อสู้แบบลิงกังอย่างนี้ดี
急がねばどの目が出るかしら。
ก็ประมาณนั้นแหละ เพราะงั้นก็คือ อ่ะ โอเค พูดในเชิง tactical ไปแล้วว่าจริงๆแล้วเบนเน็ต ซี หก อ่ะ คนลง Abyss ไม่ค่อยเดือดร้อน แต่ว่าถึงกระนั้นก็มันก็จะมีผู้เล่นสาย casual ที่แบบว่า เอ้ย ไม่อยากปลด C ของ เบนเน็ตอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอยากเอาไปเล่นกับอายากะ ชาร์จตี ตีธรรมดา อยากไปเล่นกับอิลล่า แล้วก็อีกบางตัวเนาะ ก็เข้าใจ ผมก็เลยพูดว่า อ่ะ เพราะงั้นก็กลับเข้าเรื่องก็คือ ไอ้การที่ มันมีระบบลดกลุ่มดาวมาให้เนี่ย ผมมองว่า เอ้ย อย่าใช้ว่าลด ต้องใช้ว่าเปิดปิดดีกว่า เออ จะได้เข้าใจกันง่าย เพราะลดเดี๋ยวมันจะงงว่า อ้าว มี ซี หก แล้วลดจากหกไปเหลือห้าอะไรเงี้ย แล้วสูญเสียผลประโยชน์เปล่าไม่ใช่ เอาไปเปิดปิดก็แล้วกัน สามารถเปิดปิดกลุ่มดาวได้เรื่อยๆตามใจต้องการ เออ ประมาณนี้น่าจะเข้าใจง่ายหน่อย อย่างเช่นคนมีเบนเน็ต ซี หก สามารถปิด ซี หก ทิ้งไว้ให้เหลือแค่ ซี ห้า ได้ ประมาณนี้เนาะ เออ ผมมองว่ามันเป็นระบบที่ ยังไงยังไงก็น่าใส่มานะ กูก็ไม่ใจไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม HoYoverse มัน ไม่คิดได้แล้วก็ใส่ประโยชน์แบบ เอ้ยไม่ประโยชน์ ใส่ระบบนี้มาสักที เพราะว่าจริงๆผมมองว่ามันเป็นระบบที่ควรใส่มามากเลย อ่าโอเค งบประมาณอื้อซ่า คุยกับ Hajanad การทดสอบน้ำยาเดือดสถานคืบหน้าไปด้วยดี ได้เวลาไปรายงานสถานการณ์ให้ Hajanad ฟังแล้ว ได้เพชรสามสิบเม็ดด้วย อ่า อ่ะแต่ขอรับรางวัลก่อนว่า รอบหนึ่งเราได้ โอ้ ใช้ได้นี่ เดี๋ยวอีกสามวันนี้ทั้งไอการทำลายล้างของอุณหภูมิที่ต่างกันสุดขั้ว ซึ่งดูก็รู้เลยว่าน่าจะเป็นแนวเมล อืม แล้วก็แรงกัดกร่อนของพลังชีวิตที่แพร่กระจาย ก็น่าจะเป็นแนวแบบ ตอดเลือดปะ แพร่กระจายน่าจะเป็นพืชอีกแหละ ความทนทานของดาบและโล่ อันนี้อาจจะเป็นหินก็ได้มั้งไม่รู้ผมเดามั่วๆดูจากชื่อ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบนะ เพราะว่ามันก็ซ้ำไปซ้ำมาแหละ ไม่งั้นผมก็ต้องหาเรื่องคุยกับคนดูไปเรื่อยๆ ซึ่งจะน่าเบื่อเอา อ่ะ โอเค มาคุยกับเขากัน Hajanad สำเร็จแล้วล่ะ ไปลองดูรอบนึงไงเอามาฟังข่าวดีของพวกเราสิ รอเดี๋ยว ขอฉันจับสัญญาณของอุปกรณ์เดือดสะท้านบนตัวพวกเธอแป๊บนะ อ่า อุณหภูมิร้อนที่หลงเหลือและเสียงสะท้อนที่เปี่ยมด้วยแรงดึงดูดนี้ เป็นราวกับการบรรเลงทำนองของน้ำยาโพชั่นเล่นแร่แปรธาตุกลางเปลวไฟ ทำเอาฉันตื่นเต้นจนตัวสั่นไปหมดเลยล่ะ สั่นแบบ เออเขาชื่ออะไรวะอีหัวเขียวในเนื้อเรื่องอะที่มันที่มันคลั่งสกาลมุดผมลืมชื่ออีกแล้วอะดิ เออช่างมันเถอะ ไร้ที่ติจริงๆ ถ้าใช้ข้อมูลที่ได้จากพวกเธอ ฉันต้องเขียนรายงานที่สมบูรณ์แบบที่สุดออกมาได้แน่ จริงเหรอ ทำไมฉันไม่อยากรู้สึกอะไรเลยล่ะ หน่วยผู้ช่วยอัจฉริยะสีขาวบินได้ เธอควรจะอ่านบันทึกยามวิกาลของนักเรียนในสถาบันบ้างนะ จะได้เพิ่มพูนความหลากหลายทางภาษาของเธอสักหน่อยนะ ทีนี้เธอก็จะเข้าใจคำเปรียบเปรยกับอารมณ์ขันที่ยอดเยี่ยมหลายแบบ แถมความสามารถในการรับมือกับความเครียดก็จะเพิ่มขึ้นหลายเท่าด้วยนะ สรุปง่ายๆก็คือหัดอ่านหนังสือซะบ้างอะมึงอะ ไอ้ไม่เอาด้วยหรอก ฟังไม่เห็นจะเข้าใจเลย ฉันน่ะเครียดที่ไหนกัน และ Six D N ก็ไม่มีทางขอให้ฉันทำการวิจัยประหลาดๆสักหน่อย คุณอย่านอกเรื่องสิพวกเราช่วยคุณทดสอบอุปกรณ์ตามที่ตกลงกันไว้แล้วนะ ตอนนี้ได้เวลาจ่ายค่าตอบแทนให้เราแล้ว อ๋ออ๋อรับไปสิ รับไปสิ พวกเธอไม่เชื่อใจ ไม่เชื่อใจฉันได้ไงไม่เชื่อใจเฉย เอ๊ะ นี่คือเงินเดือนสำหรับห้าสิบคนงั้นเหรอ รู้สึกว่ามันจะต่างกับที่คิดไว้แฮะ เออก็ไม่จะหาว่ามันน้อยหรอกนะ แต่ว่า นี่ก็ไม่ถือว่าเป็นโมล่าก้อนโตซะหน่อย เอ๊ะ เงินที่ฉันเก็บสะสมมานานกว่าครึ่งปีนี่มันยังไม่พออีกเหรอ หรือว่าฉันประเมินความสามารถในการหาเงินของพวกทหารรับจ้างต่ำไปอ่ะ ค่าจ้างรายวันที่ฉันวางแผนจ่ายให้ทหารรับจ้าง มันมากเท่ากับงบประมาณต่อวันที่อาจารย์ที่ปรึกษามอบให้ฉันเลยนะเนี่ย อาจารย์ที่ปรึกษาคนใหม่ของฉันใจป้ำมาก หลังจากที่เริ่มติดตามอาจารย์ ฉันก็ได้กิน โชมาแรปหนึ่งชุดทุกวัน เงินทุนก็เหลือใช้ด้วย ถ้าซื้อแป้งสักถุงจากร้านค้า แล้วไปเก็บไซตูนพีชจากในป่า จากนั้นตักน้ำจากแม่น้ำมาต้มรวมกันเป็นแป้งเปียก เงินทุนสำหรับหนึ่งวันก็พอให้ฉันใช้ชีวิตได้สองสัปดาห์เลยนะ โอ้ อารมณ์แบบนักศึกษา พักหอนอกหอในแดกมาม่าเป็นอาหารสินะ ส่วนเงินที่เหลือก็นำไปทุ่มกับการวิจัยน้ำยาเดือดสถาน งบประมาณในการจ้างทหารรับจ้างในครั้งนี้ก็ได้มาแบบนี้แหละ เชี่ยเอ้ยชีวิตของนักศึกษาแดกมาม่าวะ อืม มาตรฐานการใช้ชีวิตเธออันตรายนะ หัดกินอย่างอื่นซะมั่ง Hajanad คุณอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ได้ยังไงกันเนี่ย ชีวิตแบบนี้มันลำบากเกินไปเปล่า ดูแลตัวเองดีๆหน่อยสิ อย่างน้อยมื้อใหญ่ก็ควรได้กินโชมารับจนอิ่มแปร่สิ ได้กินชุดเดียวมันจะไปพออะไรเล่า วันๆกินแต่แป้งเปียกแบบเนี้ยสุขภาพจะแย่เอานะ ฉันเข้าใจนะฉันเข้าใจ แต่ฉันน่ะมีชีวิตที่ดีแล้วล่ะ นักเรียนบางคนน่ะต้องจ่ายโมราเพื่อเรียนจบด้วยซ้ำ เหมือนฉันในสมัยก่อนนั่นแหละ ไม่มีเงินเหลือให้ไปกินข้าวดีๆสักมื้อหรอกนะ พอตอนนี้มีงบประมาณที่อาจารย์ที่ปรึกษาอนุมัติให้ ฉันเลยได้กินอิ่มท้องทุกวัน แค่นี้ก็มีความสุขสุดๆแล้วล่ะ เฮียฟังแล้วน่าสงสารชิบหายเลย นักศึกษาพักหอ มึงไม่ได้เข้าใจชีวิตนักศึกษาสักนิดเลยว่ามันต่ำกว่ามาตรฐานขนาดไหนเธอควรจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ คิดออกแล้ว พวกเราพา Hajanad ไปกินอาหารหรูๆสักมื้อ เพื่อให้เธอยกมาตรฐานของตัวเองให้สูงขึ้นอีกนิดกันดีกว่า อย่างน้อยก็จะได้ไม่กินอะไรมักง่ายเป็นวันแบบเนี้ย เอ้ยไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกเกรงใจ มีอย่างที่ไหนล่ะให้ลูกจ้างมาเลี้ยงข้าวนายจ้าง ขอบคุณสำหรับความห่วงใยนะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันจริงๆ ขอแค่ได้สร้างความก้าวหน้าทางวิชาการ ได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเองสักวันต้องโดดเด่นเหนือใครได้แน่นอน การได้กินอาหารดีๆไม่ใช่เรื่องที่ฉันควรจะคิดในตอนนี้หรอก จะมัวเสียเวลาไม่ได้แล้ว ฉันต้องกลับไปเขียนรายงานแล้วล่ะ งั้นคุณเอาผักกับผลไม้กลับไปกินบำรุงหน่อยละกันนะ พวกเราเจอซันเซตเทียแล้วก็เอ่อพวกกะหล่ำปลีใส่หมูอร่อยดีอยู่บ่อยๆ มีติดกระเป๋าไว้เพียบเลย <laughs> ฉันนึกภาพอาจารย์ที่ปรึกษาอ้าปากค้างจนกรามหลุดได้แล้วล่ะ Hajanad เดินหัวเราะพร้อมโซซัสโซเซจากไปไม่ได้ฟังที่ไพมอนพูดเลยสักนิด เฮียการหนักแล้วนะ อ่าเขาพูดเองเออเองแล้วเดินจากไปแล้วอ่ะ คือน่าจะนัดยังใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปอ่ะสักวันเขาต้องขาดสารอาหารแล้วก็หิวจะเป็นลมเป็นแล้งไปแน่ๆเลย เอ่อ หวังว่าอาจารย์น่าจะสังเกตเห็นแล้วก็ทำอะไรสักอย่างนะ อืม ฟังจากที่อาจารย์นัทพูด อาจารย์ที่ปรึกษาน่าจะให้ความสำคัญกับเขาอยู่นะ ก็ได้แต่ขอให้การวิจัยของเธอสำเร็จรุ่ล่วงอย่างราบรื่น และได้รับโมราเยอะขึ้นละกัน จะได้ใช้ชีวิตแบบปกติบ้าง กินอื่นที่แม่งไม่ใช่บางม่าแป้งเปียกอะไรเงี้ย ไม่แน่ว่าวันหลังอาจจะได้เจอกับเขาอีกก็ได้นะ ถ้าอีเวนต์มัน rerun อีกอะไม่รู้จะ patch ไหน ไว้ถึงตอนนั้น ถ้าได้ค่าตอบแทนจากเขาเพิ่มขึ้น ก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเขาจะขาดสารอาหารแล้วล่ะ เอ่อโฮโยเวิร์ด นี่คือข้ออ้างของมึงในการให้ Primogem ตอบแทนผู้เล่นน้อยๆ ใช่ไหม แบบเขียนเรื่องขึ้นมาว่า โอ้ ให้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว แค่นี้นักศึกษา ที่เป็น เอ็น พี ซี ให้ quest เราแม่งก็จะแดกมาม่าอดข้าวตายห่าแล้ว เพราะงั้นเอาไปแค่นี้ก็แล้วกันนะผู้เล่น มองหน้ากูนะ มองหน้าอายากาศที่กำลังยิ้มอย่างใสซื่อนะ คือ คือก็เข้าใจแล้วนี่เป็นวิธีการคิดข้ออ้างแต่ว่า you can do better ละ bro อ่าเพราะงั้นก็ สำหรับคลิปนี้และอีเวนท์ที่ชื่อว่าวิวัฒนาการของส่วนผสมก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวผมไปเล่นอีก สาม อันนอกรอบเอาเพราะว่า gameplay มันคงซ้ำไปซ้ำมาเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อ
趣がわかるものです。
ไม่รู้จะชวนคนดูคุยเรื่องอะไรแล้วนอกจากเปิดปิดกลุ่มดาว ใครที่เห็นด้วยกับผมก็ฝากเขียนไว้ในแบบสอบถามด้วยแล้วกันเวลามันส่งแบบสอบถามมาให้ทำเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจมาดูหรือหลงทางมาดูโดยไม่ตั้งใจเพราะว่าอัลกอริทึมของ YouTube มันนำพาให้เรามาเจอกันก็ตามถ้าว่าดูและชอบดูถูกใจ
匠は宝を言う。
ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและช่องผมก็ด้วย และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆที่น่าจะเป็นอีเวนต์ของ patch สามจุดหก นี้ ต่อๆไปด้วยครับผม